เรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณขาและก็สวัสดีท่านทุกท่านนะคะค่ะตอนนี้แนวทางการปฏิบัติต้องเข้มงวดกันสักหน่อยหนึ่งกับประเพณีสงกรานต์ที่กาลังจะมาถึงนี้นะคะใช่ครับใช่ครับค่ะนีผมขออนุญาตแล้วก็ขอขอบคุณทางรายการนะครับมีเรื่องราวที่จะมานําเสนอและก็มา บอกกล่าวมาย้ํากันในกับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับเนื่องด้วยในช่วงเทศกาลสงกรานที่กําลังจะมาถึงนั้นนะครับเราย้อนหลังไปจากข้อมูลของเราที่ได้มีการรวบรวมมาไว้ครับข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขข้อมูลจากหลายหลายหน่วยงานในปีที่ผ่านมานั้นปรากฏว่าพี่น้องประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลาเนากันเป็นจํานวนมากนะครับปีที่แล้ว2,562นั้นมีผมีผู้เดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานนั้น มากกว่า10บล้านคนนะครับะจะเห็นว่าภาพบรรยากาศการแอบอัดของผู้คนตามสถานีขนส่งตามสถานีรถไฟหรือแม้กระทั่งท่าอากาศยานรวมทั้งสถานีบริการน้ํามันตลอดเส้นทางนะครับในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคในขณะนี้ดังนั้นในปีนี้ถ้าผู้คนมีการเคลื่อนย้ายกันเป็นจํานวนมากเหมือนปีที่ผ่านๆมาเชื่อมั่นว่าภาหานะที่ใช้ที่เดินทาง ในทุกกรณีอากาศถ่ายเทไม่ดีเท่าที่ควรหรือมีความเสี่ยงในการแออัดยัดเยียดกันนั้นก็เป็นสื่อที่จะทำให้โคโรนา2019เข้ามาสู่เราได้ง่ายขึ้นครับเช่นเดียวกันในส่วนของเทศกาลสงกรานนั้นกิจกรรมทั้งหลายนะครับที่เรามีความเกี่ยวเนื่องผูกพันกันในวิถีประเพณีก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ไวรัสตัวนี้แพร่กระจายได้ทั่วถึงกันดังนั้นในปีนี้เทศกาลสงการานต์นะครับกระทรวงวัฒนธรรมมีแนวปฏิบัติที่จะขอนำเรียนท่านผู้ฟังว่าขอให้ท่านงดเว้นการจัดงานสงการานต์ในทุกระดับนะครับค่ะแล้วก็การกลับภูมิลำเนาน,นั้นก็ขอให้งดเว้นในการเดินทางก็ในส่วนของการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ในทุกกรณีก็ขอให้งดเว้นนะครับ งดเว้นที่นี้หมายถึงว่างดการรดน้ําขอพ่อน,นะครับ <Okay. S 1> แล้วก็งดการเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นการรวมตัวกันของคนหมู่มากนะครับแล้วก็ในส่วนของการสืบสารประเพณีนั้นเราไม่ได้ให้ท่านงดในส่วนนี้แต่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงแล้วก็อย่าเสี่ยงกับการปฏิบัติในลักษณะดังกล่าว3-4ประเด็นที่ผมนำเรียนโ <Okay. S 1> ดยเฉพาะการส่งน้ำพระพทรูปยังคงทำได้ แต่ก็ขอให้ทําอยู่กับบ้านนะครับเราหยุดบ้านอยู่กับบ้านแล้วก็บ้านใครก็บ้านคนนั้นก็ทําพิธีการกรรมกรรมเป็นการสืบสารกันเป็นปกติแต่ว่าในกรณีของการรดน้ําก็ขอให้ย้ําถึงความสะอาดของภาชนะที่จะนําอุปกรณ์เหล่านั้นมาทําประกอบพิธีส่งน้ําพระนะครับ าการส่งน้ำพระพุทธรูปที่บ้านถือว่าเป็นสิ่งที่ทําได้การสแสดงความกตมัญญูและขอพอรต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่เดียวกันก็ให้สแสดงออกด้วยวิธีการกราบไหว้นะครับกราบไหว้แล้วก็ขอพอรโดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับตามนะท,ที่เราได้ทราบกัน1-2เมตรและก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดอันนี้ในส่วนของกรมควบคุมโรคนะครับก็มีมาตรการ อสอดคล้องต้องกันกับทางกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะเรากระทรวงวัฒนรรมกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะผู้บริหารระดับสูงก็ได้มีการหารือร่วมกันนะครับแล้วก็มีการประกาศเป็นมาตรการโดยเฉพาะทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ที่ผมได้ตางเรียนท่านแล้วก็ถือว่าเป็นมาตรการที่เราต้องเฝ้าระวังกันนะครับ <Yeah. S 1> เราไม่ได้ห้ามประเพณีนะโดยเฉพาะประเพณีที่จะต้องปฏิบัติเาเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าแต่ว่าหลีกเลี่ยงอาหาหลีกเลี่ยงขั้นตอน หลีกเลี่ยงวิธีการที่จะทําให้เราสามารถแพร่เชื้อติดกันได้อุปกรณ์ส่งน้ําพระไม่ว่าจะเป็นขันขวดน้ําอบหรือก้านดอกไม้ที่ใช้ประพรมนะครับก็ต้องดูให้สะอาดสะอ้านนะครับมีสบู่มีแอลกอฮอล์มีเจลล้างมืออยู่บ่อยครั้งการแสดงความกระตันอยู่ก็เหมือนที่บอกนะครับเราไม่ต้องไปใกล้ชิดกันจนเกินไปเหมือนทุกปีที่ผ่านมา แล้วก็หากมีการสัมผัสบุคคลไปในสถานที่เสี่ยงนะครับก็ขอให้กลับถึงบ้านแล้วก็ขอให้ท่านทําความสะอาดร,ร่างกายเสื้อผ้าให้เรียบร้อยกินอาหารที่ร้อนสุกสะอาดแยกจานแยกชามช้อนซ่อมส่วนตัวงดงดเลยนะครับสําหรับการตั้งวงดื่มสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พอถึงสงการานแล้วเราคงเห็นนะฮะทุกปีที่ผ่านมานนั้นเราจะเห็นบรรยาก,กาศอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ ก็เป็นการขอความร่วมมือและเป็นมาตรการที่ทางราชการกําหนดเพราะฉะนั้นงดเลยนะครับถ้าท่านยังรักชีวิตของท่านอยู่ในส่วนของการตั้งวงดื่มสุรานในปีนี้ก็ขอให้ท่านงดกระตักน,นะครับค่ะอันนี้เป็นด้วยความปรารถนาดีด้วยความ,มห่วงใยทุกท่านโดยเฉพาะผู้สูงอายุของเราที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะ อันนี้หนูถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะพอดีได้เห็นเรื่องราวของสำนักง,งานวัฒนธรรมจังหวัดส,สุราษฎร์ธานีได้แต่งตั้งคณะกรรมการหน่วยประสานงานขับเคลื่อนการดาเนินงานการดําเนินการเฝ้าระวังและป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรโนา2019ด้วยใช่ไหมคะหน่วยประสานงานอันนี้เรามีหน้าที่ทําอะไรบ้างคะท่านวัฒนธรรมคะ ขณะนี้เป็นที่เข้าใจนะครับว่าในระดับชาตินั้นเราก็มีหน่วยงานที่บูรณาการกับทุกกระทรวงเลยนะครับระดับจังหวัดเองนั้นในระดับกระทรวงนั้นก็มีคณะทางานชุดนี้เป็นชุดพิเศษในระดับจังหวัดนะครับท่านผู้การจังหวัดก็ท่านนั่งเป็นประธานใหญ่เป็นแม่งานหลักนะครับที่บูรณาการกับทุกกระทรวงผมก็เลยถือโอกาสนะฮะไม่ได้ถือโอกาสนะครับถือว่าเป็นบทบาทที่มีความจําเป็นงานนี้โดยเฉพาะโควิด -19 เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเป็นงานเฉพาะกิจเป็นงานสําคัญเป็นงานด่วน <c oughs> ดังนั้นก็มีโครงสร้างบุคลากรในการรองรับงานนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะเรามีคณะทํางานในสํานักงานของเรานะครับผมมีการมอบหมายบุคลากรที่รับผิดชอบเรื่องนี้ซึ่งจะต้องขับเคลื่อนรองรับภารกิจนโยบายการสั่งการข้อสั่งการเร่งด่วนจากของรัฐบาลก็ดีจากของกระทรวงก็ดีหรือจากของท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ดี <c oughs> นะครับ มีข้อสั่งการใดๆมีการใดๆเราก็สามารถตั้งรับและในขณะเดียวกันเราก็มีเชิงรุกในลักษณะของการสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจนะฮะในทุกรูปแบบในทุกทุกช่องทางในการจัดวิทยุในวันนี้สถานีแห่งนี้ดีเจขา mm hmm. ก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีส่วนสําคัญในการที่จะรุกทําความเข้าใจกับพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับดีกว่ามินดีค่ะกิจกรรมที่เรามีการส่งกระจายเสียงออกมานะฮะ คลิปวิดีโอทุกชนิดนะครับเป็นการแนะนําข้อห่วงใยทั้งหลายจากกระทรวงตะวงกรงกมต่างๆจากทางรัฐบาลก็ถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่ผมเป็นห่วงอย่างเดียวนะครับที่สังเกตด,ดูทําไปทําไปนี่กลายเป็นว่าเรารุกเราขอความร่วมมือแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือแต่ไม่พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นภาษาบ้านเรานะครับมีอยู่บางท่านอย่างที่อาจจะยังไม่เห็นความสําคัญโดยเฉพาะงานทั้งหลายมาตรการที่เราประกาศใช้ไปนั้นถ้าท่านไม่เห็นความสําคัญ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าถ้าไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาเนะี่ยจะกลายเป็นประมาทนั้นผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับอันนี้ที่ทําไปทุกครั้งทุกเรื่องทุกเราวนั้นไม่ได้ไหมายความว่ามาก้าวไกา่ชีวิตความเป็นอยู่ของท่านนะครับว่าเป็นมาตรการที่ได้รับคาแนะนําจากกระทรวงสาธารณสุข<ม>จากผู้รู้จากคุณหมอจากแพทย์จากพยาบาลที่ท่านมีความเข้าใจห่วงใยเรื่องนี้มันมาตรการต่างๆที่เกิดขึ้น ที่วานระบบที่ออกมาประกาศนั้นถือว่าเป็นมาตรการที่ได้รับการยอมรับกันว่านี่คือขนทางนี่คือช่องทางในการเท่าระหว่างร่วมกันดังนั้นขอให้โปรดท่านฟังเมื่อฟังแล้วก็ขอให้โปรดปฏิบัติตามนะครับอย่าคิดว่าไม่เป็นไรเรื่องนี้ไม่เป็นไรเราไม่เห็นนะครับว่าไวารัสเป็นตัวตนยังไงไม่ได้มาทนโทษเหมือนคนต่อคนนะฮะแทรกซึมมาในทุกละอองอ,อนูอากาศนะครับฉนั้นถ้าเราประมาท โอกาสที่ไวรัสจะเข้ามาสู่เรานั้นเกิดขึ้นทันทีเข้าไปสู่ใครก็เกิดขึ้นทันทีดังนั้นอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับท่านศพงานบวชงานแต่งผมก็ประกาศประชาสัมพันธ์กันเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าบางพื้นที่ก็อาจจะคิดว่าจัดยังจัดเป็นปกติเหมือนกับงานปกติทั่วไปเหมือนในสถานการณ์ทั่วไปเพราะนั้นอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับก็ขอวิงวอนแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับท่าน ให้ความร่วมมือมากเท่าไหร่ท่านก็จะช่วยตัวเองได้มากเท่านั้นและก็จะมีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมได้มากเท่านั้นอันนี้ตอบย้ากันนะครับค่ะเป็นความห่วงใยทุกท่านเลยทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านทธองชัยสารักษรวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับเรื่องราวการปฏิบัติเกี่ยวกับเทศกาลประเพณีโดยเฉพาะสงกรานที่กาลังจะมาถึงและความห่วงใยที่ฝากถึงพี่น้องประชาชนขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดน,นะคะผม,ผ,มผมมีแถมท้ายสักนิดน,นนะครับค่ะได้ค่ะ กรณีข้อห้ามหรือขอให้งดก็คือในปีนี้สำหรับสงการนะครับการการจัดงานนั้นห้ามจัดหรือการจัดงานทุกระดับนะครับงดการจัดงานทุกระดับอขอความร่วมมือในการอย่ากลับภูมิลาเนาเลยนะครับแล้วก็รดน้ําก็ขอให้งดนะครับงดร่วมกิจกรรมที่มีคนหมู่มากแล้วก็สิ่งที่ควรปฏิบัติก็คือท่านสงน้ําพระอยู่กับบ้านขอพรพ่อแม่ปู่ย่าตายายภายในบ้านมาตรการที่อยู่ในระยะห่าง ถ้าท่านอยู่ใกล้กันก็กราบไหว้ขอพอกันแบบห่างๆหับหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับแต่ถ้าอยู่ไกลกันก็ใช้ระบบออนไลน์ใช้โทรศัพท์ใช้สื่อมือถือให้เกิดประโยชน์นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถกระทําได้ของสงการปีนี้ครับค่ะขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีมากมายเลยทีเดียวกับข้อมูลทั้งหมดนะคะ ครับคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะก็อย่างที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เรียนพี่น้องให้ทราบกันอยู่แล้วได้ทราบกันแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการปฏิบัตินะคะแนวทางการปฏิบัติโดยเฉพาะสงการานต์ที่กําลังจะมาถึงด้วยความ,มห่วงใยผู้สูงอายุในบ้านของเรานะคะตอนนี้งดการจัดการงานสงการานต์ทุกระดับเลยนะคะงดการเดินทางกลับภูมิลําเนานะคะงดการรดน้ําขอพรผู้ใหญ่ในทุกกรณีนะคะแล้วก็งดการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคนหมู่มาก หรือเดินทางไป,ไปในพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโดยเด็ดขาดนะคะก็ด้วยความ,ม่วงยยทุกท่านคะ่ะปฏิบัติตามมาตรการที่รัฐบาลกําหนดด้วยนะคะก็ในวันนี้กับวิทยุสมุทรลาส975ทางไลฟ์เดี๋ยวเราลาคุณแค่นี้ส่วนทางวิทยุเดี๋ยวเราเจอกันต่อนะคะกับวิทยุสมุทรลาส975สุราษฎร์ธานีสวัสดีค่ะ I'm